สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ตรงนี้แถวนี้นะคะ ที่จะเข้ามาเจอไลฟ์ของซิสในเวลานี้ มาแบบไม่ได้บอกกล่าวนะคะ โอ้โห ทิพย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูอยู่กับซิสทุกที่ แหมไม่รักก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ แบบนี้นะ วันนี้สบายดีไหมคะ เป็นยังไงบ้าง วันนี้ซิสก็ กล้าเอาหน้ามาไลฟ์แล้วนะคะ <laughs> สภาพพอรับตัวเองได้ พอรับไหวนะคะ ไม่เหมือนทุกเช้า วันนี้มาดูกัน ว่า ซิสจะต้องพูดเรื่องอะไร ใครอยู่ตรงนั้นช่วยบอกซิสด้วยนะคะว่า คุณเป็นใครมาจากไหน อยู่ประเทศอะไรนะคะ วันนี้ซิสจะต้องพูดเรื่องอะไร โอ้โห ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆนะคะ 999 ออกมานะ 9 เหรียญ 9 ไม้ และ 9 ดาบ สิ่งที่ซิสจะต้องพูดก็คือว่า ซิสมาหาคนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองอยากจะพึ่งพิงตัวเอง หรือคนที่กำลังพึ่งพาตัวเองอยู่นะคะ และกลุ่มนี้นะคะ เนี่ยนั่งก้มหน้าร้องไห้ นะ อาการนี้นะคะ มาดูกันว่าซิสจะต้องบอกอะไรพวกคุณและจะต้องพูดอะไรกับพวกคุณในคลิปนี้นะคะ ในไลฟ์นี้ ก็ขอให้คนที่เป็นเจ้าของคลิปที่จะต้องมาคุยตรงนี้นะคะ ที่จะต้องมาเจอตรงนี้เนี่ย ได้เข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ว่าจะเวลาไหนก็ตามนะคะ ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับพวกคุณ 999 และไพ่ใบนี้ก็ 9 อีกนะคะ 4 บวก 5 เป็น 9 คุณอาจจะกำลังมีความทุกข์กับเรื่องราวของความรักกับผู้ชายคนหนึ่งที่ถือหัวใจของคุณอยู่หรือกุมหัวใจของคุณอยู่นะคะ ซิสพูดตามไพ่เลยนะคะ เสียงหายๆเหรอคะ ได้ยินไหมคะ งั้นเอาใหม่ ซิสพูดใหม่ เพื่อนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงาน ที่คุณกำลังถืออยู่หรือที่คุณกำลังเป็นอยู่ คือคุณกำลังเป็นคนที่พึ่งพิงตัวเองนะคะ พึ่งพิงตัวเอง แล้วก็อยู่ในสภาวะของความเครียด ที่ฉันจะต้องพยายามเผชิญทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ และคุณอาจจะมีใคร ที่คุณแคร์มากๆนะคะ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า หมดกำลังใจหรือกำลังกุ้มใจกลุ้มใจอยู่ในเวลานี้นะคะ และเลข 9 9 9 9 3 ตัวหรือ 9 4 ตัวออกมาชัดมากนะคะ ในการที่จะรู้ว่าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์สำคัญ สำหรับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้และ พลังงานนี้ หรือข้อความตรงนี้วันนี้ตอนนี้น่าจะเป็นของคุณนะคะ คุณน่าจะมีปัญหาเรื่องราวของความรักและกำลังปวดหัวอยู่นะคะ ทุกอย่างออกมาเป็นเลข 9 แบบไม่น่าจะบังเอิญอะไรได้ขนาดนี้เลยนะ เนี่ยดูนะคะ 9 เหรียญ 9 ไม้ 9 ดาบนะ แล้วก็ 4 บวก 5 เป็น 9 อีกนะจ๊ะ ก็ไม่รู้จะ 9 อะไรกันนักหนา <laughs> เนี่ยเขาเรียกว่า synchronicity อะไรที่ เหมือนกับจะเป็นความบังเอิญ แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ และนี่ก็อาจจะเป็น sign ที่จะบอกคุณว่าคุณต้องหยุดฟังซิสก่อนนะ อาจจะมีข้อความอะไรถึงคุณ ซิสจะไปเลยแบบไม่ ให้เสียเวลานะคะ ใครที่อยู่ตรงนั้น ใครได้ยินเสียงซิสชัดเจน บอกซิสเข้ามาด้วยนะคะ ทิปเสียงยังหายอยู่ไหมคะ ตอนนี้เหมือนคุณกำลังสับสนว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนดีให้กับชีวิตตัวเองนะคะ จะเลือกทำอะไร จะเลือกปฏิบัติอย่างไร จะเลือกตัดใจ จะเลือก move on จะเลือกไปต่อ หรือจะเลือกรอคอย หรือจะเลือกพยายามอีกหน่อยซิ อะไรแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่กำลังเลือก จุดที่กำลังตัดสินใจ และคุณยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ คุณก็เลยเกิดสภาวะของความรู้สึกเครียดขึ้นมานะคะ MRJ สวัสดีค่ะ ว้าว สมัคร member แล้วเหรอคะ ขอบคุณค่ะ เสียงซิสหายไปเลยนะคะ พอมีคนบอกสมัคร member <laughs> ดีใจค่ะ ดีใจจนเสียงหาย ตอนนี้นะคะ ซิสมีความรู้สึกว่าการที่คุณพยายามทำตาม norm หรือมาตรฐานของสังคมนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง และคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเดินไปอีกเส้นทางหนึ่ง แต่สังคมหรือสิ่งแวดล้อม หรือความจำเป็นที่คุณจะต้องทำเนี่ย มันทำให้คุณต้องเดินเส้นทางนี้ ที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ คุณอยากจะแตกแถวอะ คุณอยากจะไปทางอื่น คุณอยากจะใช้เส้นทางอื่น คุณอาจจะอยากเดินทางลัด หรือคุณอาจจะอยากสร้างถนนขึ้นมาเอง หรือคุณอาจจะขึ้นสะพานนะคะ ซิสเห็นในลักษณะแบบนั้น เนี่ย ไพ่ที่ออกมา ทำให้ซิส รู้สึกว่าจะต้องพูดกับคุณแบบนี้นะคะ ตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังรู้สึก ขัดแย้งอยู่ในใจซิสขอบอกเลยว่ามันมาจากความรู้สึกที่ว่าตัวตนที่เที่ยงแท้ของคุณนะคะหรือ God ในชีวิตของคุณในจิตวิญญาณของคุณในหัวใจของคุณใน subconscious mind ของคุณหรือ higher self ของคุณนะคะกำลังบอกคุณว่า คุณต้องเลือกเส้นทางที่เป็นของคุณเองแล้วล่ะ ที่ไม่ใช่การทำตาม แพทเทิร์นของสังคมนี้หรือของโลกนี้ว่าครูบอกฉันอย่างนี้ครอบครัวบอกฉันอย่างนี้พ่อแม่บอกฉันอย่างนี้สังคมบอกฉันอย่างนี้และฉันจะต้องเดินตามมันไม่ใช่อีกต่อไปแล้วนะคะมันเลยทำให้คุณเกิดความเครียดอยู่ในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของการงานเรื่องของการตัดสินใจใดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลานี้ซิสมา บอกเมสเสจนี้กับคุณวันนี้ตรงนี้นะคะถ้าคุณกำลังอยู่ในทางเลือก หรือกำลังสับสนว่าฉันจะไปทางไหนดีเส้นทางไหนดีนะคะ ให้เลือกทางที่หัวใจของคุณเรียกร้อง ฟังเสียงหัวใจของคุณให้ชัดเจนนะคะ คุณอาจจะต้องเริ่มเรียนรู้จากเรื่องของการ connect กับตัวเองกับ inner ของตัวเองกับอารมณ์ของตัวเองกับเสียงภายในของตัวเองนะคะถึงขั้นที่คุณอาจจะต้องหัด connect กับ higher soul ของคุณหรือ higher self ของคุณเพื่อที่คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ยฉันไปถูกทางทุกอย่างมันเริ่ม flow ฉันเริ่มมีความสุข แม้ว่าหนทางนั้นมันอาจจะไม่ได้มองเห็นผลลัพธ์อะไรที่ชัดเจนแต่คุณสามารถสัมผัสได้ในใจว่า ฉันไม่รู้สึกขัดแย้งกับตัวเองฉันไม่รู้สึกขัดแย้งกับ สิ่งที่เป็นตัวตนของฉันเอง คุณก็เลยจะรู้สึกว่าสบายใจขึ้นปลอดโปร่งใจขึ้นนะคะ และคำว่า man holding a heart เนี่ย มันอาจจะบอกกับคุณว่า คุณเองเนี่ย ถูกหมายตาหมายใจหรือ มี พันธกิจหรือมีสัญญาใจอะไรบางอย่างก่อนที่คุณจะมาเกิดแล้วนะคะว่าคุณลงมาเกิดบนโลกใบนี้เพื่อที่จะทำอะไร หรือคุณอาจจะไปสัญญาใจอะไรไว้กับใคร และมันเกิด conflict ขึ้นในสถานการณ์นี้การที่คุณอยู่ในบริบทแบบนี้อยู่กับครอบครัวแบบนี้อยู่กับสังคมแบบนี้อยู่กับสถานภาพแบบนี้นะคะ และ conflict เนี้ยมันเกิดขึ้นเพื่อให้คุณ กลับมา searching ดูว่าเกิดอะไรขึ้น มีปัญหาอะไรในใจของฉัน ฉันยังไม่ได้ healing เรื่องอะไรหรือฉันยังไม่ได้ทำอะไรให้มันถูกต้องเหมาะสมกับสิ่งที่ soul ของฉันเรียกร้องนะคะซิสพูดได้ประมาณนี้นะคะบอกได้ประมาณนี้ ขอเจาะลึกดูอีกหน่อยนะมันอะไรกันหนา ใครจะ Super Thanks ให้ซิสก็ได้นะคะตรงนี้ ซิสเห็น Money <laughs> ซิสเห็นอะไรนะ แบงค์ดอลลาร์อยู่แถวๆปุ่มกดมุมขวาล่างเนี่ยนะคะ Judgment การตัดสินใจ การตัดสินใจ การ balance ในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกนิ่งขึ้น เมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจได้อะ ซิสมีความรู้สึกว่าคุณจะได้รับการปลดปล่อยนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจไม่ได้ ไม่ชัดเจน ไม่รู้ว่าตัวเองจะเลือกเส้นทางไหน พอคุณตัดสินใจได้ ไพ่การตัดสินใจมาก่อนนะคะ ซึ่งการตัดสินใจนี้มันอาจจะต้องรับคำแนะนำจากเบื้องบนนะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาให้เห็น อาจจะเป็นทูตสวรรค์ของคุณ Higher Self ของคุณ God ของคุณนะคะ ที่จะดึงจิตวิญญาณของคุณให้เติบโตตื่นรู้นะคะ และความมั่นคงทางอารมณ์ของคุณจะตามมา พร้อมกับความรู้สึกที่ว่า เฮ้ย เราได้รับการ celebrate เรารู้สึกมีความสุข เรารู้สึกว่ามีชีวิตชีวาเกิดขึ้นในจิตใจในจิตวิญญาณ แล้วก็พร้อมที่จะทำอะไรๆต่อไป ความสัมพันธ์กับตัวเองดีขึ้น ความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวดีขึ้น ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น เพราะคุณไม่รู้สึกขัดแย้งหรือเป็นทุกข์กับตัวเองนะคะ คุณก็จะไม่เหวี่ยง ไม่วีนกับคนรอบๆตัวหรือสิ่งรอบๆตัวที่เกิดขึ้น คุณก็จะไม่หัวเสีย vibration ของคุณจะชิป พลังงานของคุณจะดีขึ้น อะไรประมาณนี้ที่ซิสรู้สึกได้นะคะ คุณจะปลดปล่อยความเครียดออกไปได้ง่ายๆ เมื่อคุณรู้ถึงความชัดเจนในใจหรือในหัวอกของคุณนะคะ มีอะไรอีก The Sun ความสว่าง ความชัดเจน ความสุข ความสำเร็จ โอ้ ซิสมีความรู้สึกว่านะ คุณเองก็ต้องการความสำเร็จที่ชัดเจนที่มันดีงาม คุณไม่อยากจะตัดสินใจผิดพลาด คุณก็เลยรู้สึกเครียดอยู่ในเวลานี้ นั่นคือความรับผิดชอบที่คุณมีกับตัวคุณเองนะคะ และซิสก็รู้สึกว่าสิ่งนี้มันทำให้คุณคาดหวังกับชีวิต คุณคาดหวังกับผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ให้เหมือนกับว่ามันดีที่สุดสำหรับตัวเอง แต่ซิสขอให้กำลังใจนะคะว่า คุณเป็นคนคนนั้นแล้ว หรือคุณเป็นสิ่งสิ่งนั้นแล้วนะคะ ทั้ง The Sun ทั้ง Queen of Coins ออกมาให้เห็นว่า ความชัดเจนมีอยู่ในตัวคุณ ความสำเร็จมีอยู่ในตัวคุณ ความสว่างมีอยู่ในตัวคุณ หรือความสุขมีอยู่ในตัวคุณ ทุกๆอย่างมันพร้อมบริบูรณ์อยู่ในตัวคุณนะคะ เพียงแค่คุณต้องรู้จักสื่อสารกับตัวของคุณเองนะ สื่อสารในลักษณะที่ว่า คุณใช่ คุณเป็นคนนั้นแหละ คุณมีค่า คุณสัมผัสความสำเร็จนั้นได้จากภายในของคุณแล้ว คุณทำมันได้แล้ว คุณเคยทำมันมาแล้ว คุณรู้สึกดีกับมันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพียงแค่ว่าคุณอาจจะสื่อสารกับตัวเองผิดพลาด เพราะค่านิยมของสังคมนะคะ และความกดดันที่มีอยู่รอบๆตัว ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ดีพอไม่เก่งพอไม่สวยพอ ไม่รวยพอ ยังรู้ไม่มากพอ เครดิตยังไม่มี ปริญญาใบนี้ยังไม่ได้ สายอาชีพการงานนี้ที่ต้อง proof ยังไม่มีอะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งซิสอยากจะบอกว่ามันไม่จำเป็นเลย และมันสิ่งที่คุณมีอยู่ในชีวิตของคุณตอนนี้มันเพียงพอ มีแค่นี้เลยนะคะ message ที่จะให้คุณ ที่คุณจะพบกับตัวตนของตัวเองและความสำเร็จ ความสุข ความสว่างไสวในจิตวิญญาณของคุณ หรือถ้าคุณรู้สึกว่า ฉันจะได้แต่งงานกับคนนี้ไหมนะ ความรักของฉันที่เขามีต่อฉันมันใช่ไหมนะ หรือความรักที่เกิดขึ้นครั้งนี้มันจริงไหมนะ มันจริงนะคะ มันจริง มันชัดเจน เพียงแต่แค่คุณสงสัย เพราะคุณอาจจะมีมาตรฐานของสังคมที่บอกว่าเขาจะต้องแอคแบบนี้ก่อน ทำแบบนี้ก่อน ส่งสัญญาณแบบนี้ก่อน พูดแบบนี้ก่อน ถึงจะรู้สึกได้ว่ารัก ถึงจะรู้สึกว่าคุณถูก validate หรือคุณถูก proof แล้วว่า ฉันได้รับความรักแล้ว ฉันมีค่าคู่ควรแล้ว ฉันถึงจะแฮปปี้ได้ อันเนี้ยมันเป็นค่านิยมหรือเป็นความคิดที่ค่อนข้างเพี้ยนนะคะ ไปจากความเป็นจริงในตัวตนที่คุณมี เข้าใจซิสพูดไหมคะ ถ้าใครเข้าใจช่วยพิมพ์มาบอกซิสด้วยว่าเข้าใจ หรือพิมพ์ 1111 มาให้ซิสรู้ว่าสิ่งที่ซิสสื่อสารออกไปเนี่ยคุณเข้าใจ คุณอาจจะไม่ได้เข้าใจมันด้วยตรรกะหรือสมองนะคะ แต่ให้คุณเข้าใจด้วยโซลของคุณหรือจักระหัวใจของคุณที่มันเปิดกว้างออกแล้วคุณรู้สึกสบายใจ หัวใจคุณเริ่มรู้สึกพองโต เริ่มรู้สึกเต้นแรงนะคะ ใช่ไหม โอ้โฮขอบคุณค่ะคุณ MRJ น้ำตาไหลเลย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอคะ อู้ว้าว ดีจังที่ซิสมาไลฟ์เนาะ จะมีกี่คนก็ได้ณตรงนี้ ที่ซิสสามารถที่จะส่งพลังไปถึงคุณได้และทำให้คุณ up vibration ของคุณขึ้นหรือตื่นรู้หรือสะกิดใจอะไรของคุณบางอย่างได้แบบมีนัยยะสำคัญนะคะซิสจะดีใจมากๆว่างานของซิสตรงนี้มันเกิดผลกับคุณนะคะ A beautiful new emotional experience, a romantic relationship, all deep friendship, awakening of psychic abilities or spiritual insights, a love letter, a new home. ฮู้ไพ่ใบนี้ออกมานะ เดี๋ยวซิสจะอ่านให้ เข้าใจด้วยพลังงานหลาย ๆ อย่างตอนนี้จริง ๆ ครับ ว้า ดีจังเลย เด็กผู้หญิงคนนี้เธอเป็น mermaid นะคะที่น่ารัก มาพร้อมกับปลาโลมานะคะเป็นเพื่อน และถือหนึ่งถ้วยมายื่นให้ตรงนี้ซิสเห็นถึงแสงสว่างที่มันรำไรอยู่บนเนี้ย อยู่บนจักระข้างบนของคุณหรือ crown จักระของคุณนะคะและซิสมีความรู้สึกว่าเอาหัวใจออกไปรอรับเลยนะ อะไรก็ตามที่คุณปรารถนาอะไรก็ตามที่คุณอยากได้ ความรู้สึกดีๆ ความรัก ความสำเร็จ ความใฝ่ฝันใดๆ เอามันออกมาจากหัวใจแล้วเอาออกไปยื่นไว้ข้างหน้าเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันได้แล้ว ฉันพร้อมรับเพิ่มนะ และให้คุณโฟกัสกับสิ่งดีๆ หรือ vibration ดีๆ ตรงนี้ ซึ่งซิสอธิบายไม่ได้ด้วยคำพูดทั้งหมดว่ามันคืออะไรนะคะ รู้แต่ว่าคุณจะได้ประสบการณ์ที่สวยงามใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ อารมณ์ที่จะเกิดขึ้นในตัวคุณ มันคือพลังงานที่มีการสั่นสะเทือนในรูปแบบใหม่นะคะ ไม่ใช่การสั่นสะเทือนแบบเศร้าๆ แบบความรักแบบดราม่า ความรักแบบรอคอยไร้เรี่ยวแรง และความรักที่เป็น romantic love ที่คุณรอคอยนะคะ หรือเป็น friendship ที่มัน deep ที่มันมี meaningful ที่มันมีความหมาย ที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบฉาบฉวย คุณอาจจะมองหาเพื่อนแท้ คุณอาจจะมองหารักแท้ คุณอาจจะมองหาคนที่ support ชีวิตของคุณจริงๆ คนที่เข้าใจคุณจริงๆ คนที่รับฟังคุณสื่อสารกับคุณได้ในรูปแบบเดียวกันกับคุณ มี vibration ที่พ้องกับคุณ มี soul mission ที่คล้ายกันกับคุณนะคะ คุณจะเจอความสัมพันธ์แบบนั้น และช่วงนี้คุณจะถูก กระตุ้น ปลุกให้ตื่นในเรื่องของ psychic นะคะ หรือในเรื่องของ จิตวิญญาณในด้านที่ จับต้องมองเห็นไม่ได้ ในด้านที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุด้วยผลด้วย logic ของเราอย่างเดียวนะคะ หรือคุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่า ความชัดเจนในหัวใจหรือในด้าน spiritual ที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยมันชัดเจนขึ้น คุณเริ่มที่จะสื่อสารเป็น คุณเริ่มที่จะฟังเป็นกับตัวเองนะคะ กับตัวเองว่า ไอ้เนี่ยมาจากฉัน ไอ้เนี่ยมาจากเสียงภายนอก หรือไอ้เนี่ยมาจากใช่ๆเสียงนี้เชื่อได้ เฮ้ย เสียงนี้ไม่ใช่อะ เสียงนี้มาจากมาร อะไรแบบนี้นะคะ และวิธีวัดว่าอะไรมาจากมาร อะไรมาจาก ความมืดดำของโลกใบนี้นะคะ สิ่งนั้นมาแล้วมันทำให้คุณกลัวนะคะ สิ่งนั้นมาจากมาร ซิสบอกได้แค่นี้เลย indicator ง่ายๆ ที่คุณจะใช้วัดเสียงใดๆที่เข้ามาในหัวใจของคุณ เข้ามาใน สนามพลังงานของคุณนะคะ ว่ามันใช่เรื่องของคุณหรือเปล่า มันใช่วิธีของคุณหรือเปล่า มันใช่ทางของคุณหรือเปล่า มันใช่ข้อความของคุณหรือเปล่า ถ้าสิ่งนั้นทำให้คุณกลัว สิ่งนั้นมาจากมาร จบนะ โอเค และยิ่งทำให้คุณดำดิ่งลงสู่ความกลัว และต้องไปหาวิธีการอะไรใดๆต่างๆ พาให้คุณเลิกกลัว หรือพาให้คุณหายกลัวอะไรทำนองนั้นนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่มาจากเบื้องบนนะ คุณจะได้พบกับบ้านหลังใหม่ ซึ่งบ้านหลังนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่ บ้าน <laughs> ที่เป็น physical นะคะ มันอาจจะเป็นบ้าน spiritual ของคุณ หรือว่าคุณอาจจะเจอ ว่าคุณน่ะ ตัวตนของคุณน่ะมาจากไหน home base ของคุณอยู่ที่ไหน จิตวิญญาณของคุณมาจากแหล่งไหน แหล่งกำเนิดไหน คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่า อ้อ โลกใบนี้มันก็ เป็นแค่สนามเด็กเล่น และบ้านที่แท้จริงของคุณอยู่ที่ไหน คุณจะอาจจะเริ่มรู้สึก secure มากขึ้น หรือเริ่มรู้สึก มั่นคงทางอารมณ์ มั่นคงในจิตใจ จักระ เบสจักระของคุณนะคะ จะเติบโต ตื่นรู้ จะ ซิสมีความรู้สึกว่าคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณมีกินมีใช้ คุณไม่ได้รู้สึกนอยกับมันมาก คุณมีเรื่อยๆ ไม่มากมาย แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอะไรทำนองนั้นนะคะ และคุณอาจจะได้ข้อความรักจากใครที่คุณกำลังรอคอย หรือคุณอาจจะได้พบกับ จดหมายข้อความใดๆที่มันยืนยันความรักที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ซิสบอกได้ประมาณนี้ โอเคไหม สำหรับวันนี้ที่ซิสมาอ่านพลังงานให้ มาไลฟ์สดกันแบบนี้ไม่ต้องยาวมากนะคะ สามารถ จำมันได้ จดจำมันได้ ไม่ใช่ฟังแล้วผ่านเลยนะคะ ที่มันจะเข้าไปถึงจิตวิญญาณของคุณและตระหนักรู้ และก็รอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณหรือความเป็นจริงในชีวิตของคุณ โอเค ซิสไปแล้วค่ะ ถ้าชอบอะไรแบบนี้กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ แล้วก็ Support Channel นี้มาเป็น Members กัน มาเป็นแฟนคลับกันนะคะ และติดตามซิสต่อไปกับผลงานถัดๆไปนะคะ และถ้าใครอยากได้โค้ชด้าน Spiritual ทักซิสเข้ามาที่ Line @thesis นะคะ และ The กับ Sis มีจุดตรงกลางค่ะ วันนี้ซิสไปก่อนนะคะ มาส่งความรักความปรารถนาดีให้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย